ผมจะยกตัวอย่างการเรียกใช้งานตัว keyword call นะครับ เพื่อเรียกใช้งานฟังก์ชัน จาก contract ด้านนอกเข้ามา สมมติว่าเรามี contract อยู่ สอง contract นะครับ contract แรกผมจะให้ชื่อว่า receiver ตัว receiver ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชัน callback ฟังก์ชัน callback ก็จะเป็น external payable นะครับ โดยการที่เราจะรู้ว่าฟังก์ชัน callback มันถูกใช้งานนะครับ เราก็จะสร้างตัว event ขึ้นมา event ตัวนี้นะครับให้ชื่อว่า receive ภายในตัว event ก็จะมี input นะครับ address ผมจะให้ชื่อว่า caller แล้วก็มี uint ให้ชื่อว่า amount แล้วก็มี string นะครับ ตัวนี้ให้ชื่อว่า message ด้านในฟังก์ชัน callback เราก็จะใช้ keyword emit แล้วก็ event receive นะครับ เราก็ใส่ตัว input เข้าไปตัวนี้เป็น msg sender นะครับ เป็นตัวแรก เป็น address ตัวแรก ตัวที่ สอง ก็จะเป็นจำนวนนะครับ ก็เป็น msg value อันที่ สาม ก็เป็นข้อความ ผมก็จะให้มันขึ้นข้อความบอกว่า fallback was called แบบนี้ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่ สอง จะให้ชื่อว่าฟังก์ชัน simple ตัวนี้นะครับให้รับค่าเป็น string แล้วเราก็เก็บไว้ที่แบบ memory นะครับ ให้ชื่อว่า message แล้วก็ input อีกตัวก็คือ uint ให้ชื่อว่า underscore x ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็น public แบบ payable แล้วก็จะให้ return ค่านะครับที่ return ก็คือเป็น uint ในส่วนด้านในก็จะใช้ตัว emit event นะครับ ก็คือ event receive เราก็จะใส่ตัว msg.sender msg นะครับ value แล้วก็ตัว message ที่เรา input เข้าไป เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้เราจะให้มัน return ค่า input underscore x แล้วก็บวก หนึ่ง ตัว contract ถัดมา ผมจะให้ชื่อว่า caller ใน contract นี้เราก็จะใช้ตัว keyword call นะครับในการเรียกใช้งานฟังก์ชัน simple ด้านบน วิธีการก็คือเราจะสร้างฟังก์ชัน ผมจะให้ตัวนี้นะครับชื่อว่า call simple ก็คือไปเรียกใช้งานตัวฟังก์ชัน simple จาก contract ด้านบนเข้ามา และเราก็จำเป็นที่จะต้องใส่ input address ของ contract ด้านบนนะครับ ตัว address นี้จะทำให้มันเป็น payable คือสามารถส่ง Ethereum ได้ด้วย เราตั้งชื่อให้มันเป็น underscore addr ฟังก์ชันตัวนี้นะครับต้องเป็นแบบเป็น public นะครับ แล้วก็เป็น payable และเราก็จะใช้งานตัว underscore addr ตัวนี้นะครับ dot แล้วตามด้วย keyword call เมื่อเราใช้งานตัว keyword call เนี่ยนะครับ ตัว keyword call มันจะมี output มาด้วยกัน สอง ตัวนะครับ ผมก็จะเขียนเท่ากับแบบนี้แล้วก็เขียน output ไว้ด้านหน้า ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็น output แบบ boolean นะครับ เราก็กำหนดชื่อว่า boolean นี้นะครับ เรากำหนดชื่อว่า success หมายความว่าถ้าเกิดมีการรันฟังก์ชันนี้สมบูรณ์นะครับ มันก็จะเป็น true อีกตัวหนึ่งนะครับที่มัน output ออกมาก็คือเป็นตัว data ตอนนี้เราก็จะ encode ไว้ที่ byte นะครับ แล้วก็เก็บ memory เป็นชื่อ data แบบนี้ จากนั้นด้านหลังตัว call เนี่ยเราจะใช้ตัววงเล็บปีกกาแบบนี้ในการกำหนดค่า Ethereum นะครับ เราจะเขียนตัว keyword value แล้วก็ colon นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ msg ตัว value อันนี้ก็คือการส่ง Ethereum จากนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการกำหนดค่าแก๊สที่จะส่งด้วยนะครับ เราก็คอมมาตามด้วยแก๊ส colon นะครับ ตามด้วยจำนวนแก๊สที่เราต้องการสมมติว่าเป็น ห้าพัน ทีนี้นะครับวิธีการเรียกใช้งานฟังก์ชันจาก contract อื่นด้วยการใช้ keyword call นี้นะครับ ด้านหลังตัวนี้เราจะวงเล็บตามด้วย encode ที่มีชื่อว่า encode abi encode with signature นะครับแบบนี้ แล้วก็เราจะภายในวงเล็บเนี่ยจะใส่ชื่อฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่เราต้องการก็คือ simple ตัวนี้ ลักษณะของมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็วงเล็บเปิดปิด input ด้านในอีกทีหนึ่ง input ตัวแรกก็คือเป็นแบบ string input ตัวที่สองนะครับก็เป็นแบบ uint สองห้าหกนะครับ การ input ด้านในเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใส่ สองห้าหก encode เข้าไปแบบนี้ด้วย จากนั้นนะครับ คอมมาตามด้วย input string ตัวแรกที่เราต้องการสมมติว่าเป็น call simple function แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย input ที่เป็นตัวเลขสมมติว่าเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม กด compile นะครับตรวจสอบความถูกต้องนิดนึงนะครับ ทีนี้เมื่อ compile ปุ๊บเนี่ยเราสังเกตว่ามันจะมีแจ้งเตือนตัวนี้ มันบอกว่านะครับมีตัวตัวแปรนะครับที่ไม่ได้ใช้งาน ก็คือตัว boolean กับตัว byte ตัวนี้ ทีนี้เราจะมาทำการนะครับแสดงข้อความโดยใช้ตัว event เข้ามา ผมก็กำหนด event ตัวนี้ชื่อว่า response กำหนดตัวแปรนะครับชื่อ boolean แล้วก็ให้ชื่อว่า success ตัวที่ สอง ก็เป็น byte ตัวนี้ให้ชื่อว่า data จากนั้นภายในตัวฟังก์ชันนี้ ผมก็จะใช้ตัว emit ในการนำเอาตัว event response นะครับมาแสดง ส่วนแรกที่จะแสดงก็คือตัว keyword success หมายความว่าถ้ามีการรันฟังก์ชันนี้สมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็นค่า true แล้วก็ตัว data นะครับ data output อะไรก็ได้นะครับของฟังก์ชัน simple นะครับ ทีนี้เราจะยกตัวอย่างฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ เพื่อเป็นการเรียกฟังก์ชันที่ไม่มีอยู่ในตัว contract ด้านบนนะครับ ผมก็จะให้ชื่อว่าฟังก์ชัน test call นะครับ does not exist เราก็จะใส่ตัว address ของ contract ด้านบนเหมือนเดิม ชื่อว่า addr ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ public แล้วก็ใช้งานตัว addr เหมือนเดิม แล้วก็นะครับ input ตัว addr เราจะใช้ dot call แล้วก็ใช้ encode A B I encode with signature เหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับด้านในเนี่ยเราก็จะใส่ฟังก์ชันไปสมมติว่าชื่อฟังก์ชัน does not exist ในส่วนของตัว input อื่นๆของฟังก์ชันเราก็เว้นว่างไว้ ในส่วนของการเรียกใช้งานนะครับ call keyword ตัวนี้เรามันก็จะ output ออกมา สอง ตัวเหมือนกันก็คือเป็น boolean นะครับ boolean แล้วก็ตัว byte data ทีนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะครับก็คือนำเอาตัว emit เนี่ยเข้ามาแสดงในฟังก์ชันนี้เหมือนกัน อันดับแรกนะครับผมก็จะไป deploy ตัว contract receiver ก่อน เมื่อ contract receiver ได้ deploy เข้าบน blockchain เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา deploy ตัว caller ผมกดเข้ามาที่ตัว function contract caller นะครับ อันดับแรกก็เรียกใช้งานฟังก์ชัน call simple วิธีการเรียกใช้งานเราก็จะไป copy ตัว address ของ contract ที่ หนึ่ง เข้ามา แล้วฟังก์ชัน call simple นี้นะครับ มันสามารถที่จะส่งตัว Ethereum ได้ด้วย เราก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ สมมติว่าส่งสัก สองพัน wei นะครับแบบนี้ เรากดฟังก์ชัน call simple แล้วลองมาดูนะครับด้านล่างที่ transaction มันก็จะมี event receive ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการส่ง สองพัน wei นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น input message ก็คือ call simple แล้วถ้าเกิดว่าเราเรียกใช้งานตัวฟังก์ชัน test call does not exist บ้างนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปดู transaction ตัวนี้นะครับมันก็จะตัว boolean นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น false data ตัวนี้ที่ส่งก็เป็น ศูนย์